ยังไง
ผมคิดว่ามันก็ยังเขินอยู่นะ
เชื่อว่าก็ยังมีความเขินอยู่นะ ใช่
มันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมไปถ่าย fitting กัน แล้วผมเนี่ย หันไปมองเขา
อ่ะ
แล้วอยู่ดีๆผมก็ เหมือนสัมภาษณ์อะไรสักอย่างแล้วผมก็มองแล้วก็ยิ้มแล้วก็ยิ้มแล้วก็มองกล้องแล้วก็หลบตาเลยแบบรู้สึกเขินแล้วผมรู้สึกว่าเขามีอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบ ทำให้เราเขินได้ น่าจะมีแบบ
อื
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่เขาพอเขาเหมือนมั่นใจมากขึ้นเงี้ยเขาอาจจะมีตรงนั้นโดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็จริงๆน่าสนใจมากๆในจุดนี้
ม เขินเท่ากับ มีใจ
อืม ใช่เหรอ
ไม่รู้แม่สอนมา
แม่สอนมา ครับ
ครับ
กับการได้กลับมาอีกครั้งจากห่างหายไปถึง2 ปีกว่า
โอ้ก็จริงๆห่างหายไปนานเลยเนาะสำหรับ
เหมือนมาเริ่มใหม่
The Boy Next World เรื่องนี้เนี่ยเราจริงๆเราเคยแสดงร่วมกันมาแล้วเนาะในบรรยากาศรัก แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย The Boy Next World เนี่ยก็ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีก ได้มีโอกาสเวิร์กช็อปด้วยกันครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลนิดนึงเนาะตอนแรกเพราะว่าเราห่างมากจริงๆเราแค่ถ่ายไป 30 คิวเองตอนนั้น แล้วก็ห่างไป
ใช่ครับ
300 700 กว่าวันเพื่อที่กลับมาถ่ายอีกรอบนึงก็ได้เวิร์กช็อปเคาะสนิมกันแล้วก็รู้สึกว่าเราทั้งสองคนเนี่ยมีเคมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการแสดง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่มันน่าสนใจมากขึ้น
เพื่อนตัวละครตัวนี้เป็นไงบ้างสำหรับโนอึลเอง
น้องผู้กันเนี่ยเป็นเด็กที่ มองโลกในแง่บวกมากๆครับผมแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาด สายมูอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กที่แบบว่าจะไม่ได้เหมือนน้องเรนละน้องเรนจะไม่ค่อยรู้ทันแต่น้องผู้กันเนี่ยจะรู้ทันคนอื่นไปหมดเลยใช่เพราะเป็นเด็กฉลาดครับผม ใช่ก็จริงๆรู้สึกว่าความยากของ character ผู้กันก็คือ เขาจะ เขาเรียกว่าอะไรพอมันเป็นแบบ เป็น character ที่แบบว่า บวกมากๆอ่ะแบบมองโลกในแง่บวกมากๆจนเหมือนแบบ เหมือน character ในแบบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่เหมือนคนจริงๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า น่าจะเป็นความยากน่าจะตรงนั้นครับผม
เพราะมันมีความเป็นการ์ตูนอยู่เราต้องเล่นยากขึ้น
มันแฟนตาซีนิดนึงครับผมใช่
อย่างพี่สลัน
ครับผมพี่สรัตก็ ที่จริงในเรื่องนี้เนี่ยพี่สรัตเนี่ยได้เป็นคนนิ่ง แล้วก็เป็นคนที่เย็นชามากๆนะด้วยความที่เขาเนี่ยผ่านเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาที่ทำให้แบบเขากลายเป็นคนแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนแบบอบอุ่นแล้วก็ใส่ใจนะครับผมแล้วก็ จนมาวันหนึ่ง ไอคนเย็นชาคนเนี้ย มัน กลับแบบว่าเจอคนหนึ่งที่ทำให้
ยิ้มได้
เราอะรู้สึกว่าอยากทำให้เขามีความสุขเราก็รู้สึก happy ไปกับเขาอะไรเงี้ยก็คือน้องผู้กันครับผม
ก็เลยกลายร่างเป็นพ่อไมโครเวฟ
ใช่ ใช่ครับก็เลย
อ่า
กลายเป็นพ่อไมโครเวฟสำหรับผู้กันแค่คนเดียวด้วย
อ่า
เขามาทำลายกำแพงความนี่ของเรา
ใช่ครับเขามาทำลายกำแพงครับผม
ใช่มาทุบกำแพงเอาไม่ใช่
อืม ใช่มาทุบกำแพงจริงๆในเรื่องเนี่ยคือเหมือนแบบเหมือนประสบอุบัติเหตุเนาะอย่างที่ก่อนหน้านี้ประสบอุบัติเหตุ
ใช่ครับ ก็เลยไปอีกโลกหนึ่ง
แล้วก็เหมือนสลบแล้วก็เหมือนไปโผล่อีกโลกหนึ่งเอ้าอีกโลกหนึ่งเรา
ก็ไปเจอ
เป็นแฟนกันนี่เรารักกันแล้ว
ไปเจอแล้วก็เป็นแฟน
มันน่าจะดีมากๆจนแบบ
กลับมาโลกนี้
กลับมาโลกนี้ซึ่งโลกนี้เราก็แอบชอบเขาเหมือนกันใช่ก็เลยแบบมา
เขาอยู่
นะครับ
ลงมือเลย
ทำไงดีล่ะ
เออลุยเลย
ทำยังไงก็ได้ให้ เขาเป็นของเรา
อ่าคนนี้ก็ชอบมูหรือว่าเราจะแอบไปเอ๊ะอ๋อมูเราก็อาจจะไปเตรียมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แผนปฏิบัติตามจีบก็ต้องมาละ
อ่าใช่ครับผมก็จะให้ได้เห็นวิธีการต่างๆของพี่สรัตในการแบบ
จีบน้องภูอ่า
จีบน้องผู้
จริงๆเรื่องนี้มัน challenge ความการด้านการแสดงเราพอสมควรเลยทั้งสองคน
ใช่ครับ ใช่ครับ คือด้วยความที่ character มันยากมากๆแล้วมันเราไม่ได้เล่นเป็นแค่
ความของบท
character เดียวเราเล่นเป็น ตัว character นั้นในหลายๆโลกอะไรอย่างเงี้ยความยากมันอยู่ตรงนี้ครับผม
อืม
บทมันลึกขนาดไหนสำหรับ
สำหรับพี่เซอร์ใช่ไหมครับผมรู้สึกว่ามันซับซ้อนในเรื่องของ ความคิดความสัมพันธ์ในตัวละครมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วการที่คนคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะเป็นคนเย็นชาได้เพราะฉะนั้นเขาต้องผ่านอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็เจ็บปวดมามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ present ออกมาได้ผมรู้สึกว่าเราจะ present ออกมาได้ยากเหมือนกันเพราะว่าเป็นคนเย็นชาซึ่งผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนเย็นชาเนี่ยเขาจะเย็นชาที่สายตาหรือความรู้สึก เขาจะต้องเย็นชาที่ inner หรือว่าแค่ภายนอกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เราจะได้เห็นว่าคนเย็นชาเนี่ยเขามีเวลาเร่าร้อนหรือเปล่า
อืมโอ้โห โอ้เย็นชามีวาระร้อนหรือเปล่านั่นสิผมก็ต้องแบบต้องวาง background ตัวละครดีๆแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะจะเล่าร้อนไหมนะ
เออ
แต่ถ้าพูดถึงความเร่าร้อนนี่ character ของมีไมวายนี่ไม่ธรรมดานะสำหรับจากกินซี
โอ้อื
ใช่ครับร้อนเป็นไมโครเวฟเลยครับ
ม
เป็นไงจากเรื่องที่แล้วนี่คือทุกคนประทับใจมากเอาเรื่องนี้จะยังไงฮะสำหรับ
จริงๆก็คือเราก็อยากทำหน้าที่นักแสดงให้ดีแหละครับผมเราก็จะ present เนาะมันเป็นศิลปะหนึ่งอย่างเหมือนกันพวกเราเชื่อว่าอย่างนี้แล้วก็จะ
ใช่ครับ
present ออกมาให้เหมือนมนุษย์คนหนึ่ง
ครับ
กับคนหนึ่งที่มีความรักแล้วก็ความธรรมชาติที่มันสามารถจะเป็นไปได้
ใช่ครับ
ผมว่ามันปรับเปลี่ยนตาม character ตัวละครนะวันนั้นด้วยเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าเรา
อ่า
เหมือนณวันนั้นตัวละครเราก็เหมือนเรายังไม่ได้ลง character โดยละเอียดเนาะก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะ
ใช่ครับ
พอมันด้วยตัวโปสเตอร์ด้วยตัวชุดมันมีความอบอุ่นมันมีความแบบละมุนเป็นรักแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นความน่ารักที่แบบ ที่น่าสนใจมากจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่จริงเป็น character ที่น่าสนใจจริงๆก็อยากจะให้รอติดตามพลาดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องนี้ครับผมน่าจะ
ใช่ครับผม
สนุกมากๆเข้มข้นครับผม
อืม ใช่
ที่เห็นชัดเจนคือเป็นการปรับเปลี่ยนเรื่อง บุคลิก
อ่า
ทรงผมหน้าตาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอ๋อลุคใหม่แล้วนะอันนี้
นี่จากผม นี่จากผมยาวไปสั้น
อืม
อันนี้ก็จากสั้นไปสั้นเหมือนเดิมครับผม
ใช่ ใช่ไปสั้นเป็นหน้าม้า
สั้นกว่าเดิมครับผมใช่อันนี้มันจะเป็นแบบแสกกลางเนาะเท่าน้องนักเรียนอันนี้เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่แบบใน
นี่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 
นี้เลย
น้องผู้พันน้องผู้กันครับผม
วงการ
กับผมทรงหน้าม้าเป็นไงโดย
ก็จริงๆของผมตอนแรกผมก็แบบกังวลว่าแบบว่าจะเข้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เพราะส่วนตัวผมไม่ชอบตัวเองตอนผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ทุกคนก็ดูชอบนะดูแบบดูชอบผมตอนผมหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเราอยากเป็นผู้กันที่ดีที่สุดที่น่ารักที่สุดเราก็จะตัดผมสั้นครับผม
พอจากผมยาวเท่ๆมาเป็นผมสั้นเรื่องนี้
ครับ ก็จริงๆเป็นอีกมูดหนึ่งเลยเนาะ ก็มีความเป็นคนแบบทั่วไปที่หาได้อะอันเนี้ยเดินหาก็เจอแล้วตามยูเนียนมอลล์อะไรอย่างเงี้ยใช่หรือว่าเดินแบบดูหาได้ตามช่องอมรินทร์ทีวีก็สามารถดูได้อะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
จริงๆผมรู้สึกว่าเวลาเราตัดผมใหม่กับ character เนี้ยรู้สึกว่ากลายเป็นคนที่แบบจากเป็นคนเท่อะกลายเป็นคนอบอุ่นเลย
อืม
สำหรับตัวผมเองนะที่รู้สึกว่าเราลองสำรวจตัวเองทั้งแบบอ่ะ
อืม หมายถึงอะไรนะที่บอกว่าเดินหาได้ตามยูเนียนมอลล์
เออ
ไม่ก็หมายถึงว่า เขาเรียกว่าแบบดูดีแบบ
พี่เซอร์อะไรเงี้ย
พี่เซอร์ก็สามารถแบบเจอได้
แกฉันเดินยูเนียนมอลล์ตลอดชีวิตฉันไม่เคยเจอแบบพี่เซอร์หน้าตาอย่างนี้นะเอาดี
<laughs> ดูว่าหน้าหมันเขี้ยวไหม
เห็นไหมเออหน้ามันเขี้ยวไหมเฮ้ยทำไมมันเขี้ยวขึ้นอ่ะเนี่ยทำไมเขาดูหน้ามันเขี้ยว
เออ
ๆเออไปจับแก้มได้ยังไงลูกมีพ่อมีแม่ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ขึ้นนะ
ทำไม ผมหมั่นเขี้ยวเขาเพราะนี่แหละความดื้อความแสบของเขานี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกแบบ
รู้สึกเขาแสบซนขึ้นนะ
มากครับพี่หนุ่มมากจริงๆทุกคน
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง ข่าวปลอมครับข่าวปลอม
คนอื่นแสบขึ้นมากแต่คือเหมือนแบบเราปรับกันแหละครับเหมือนก่อนหน้านี้ผ่านอะไรมาก็ตอนนี้ก็ปรับกันแบบปรับกันเยอะเหมือนกันใช่
แสบขึ้นและแซบขึ้นด้วยครับ
โอ้ยไม่เชื่อหรอกครับผม
เอาไม่เชื่อก็รอไปดูใน The Boy Next World คนละกาลเวลาได้เลยนะครับผม
โอ้โห ใช่แซบทั้ง character แล้วก็แซบทั้งการแสดงนะ
ต้องเรียกรถดับเพลิงไหมถ้าแซ่บกันเบอร์นี้
อ่า
โอ้อันนี้
โอ้
ต้องถามว่าจะเรียกรถดับเพลิงหรือว่าจะ
เอาคนมาดับร้อน
ทำ เอ้ยหรือทำให้ฝนตกดีครับ
นี่ นี่อยู่ไหนฝนตก
เอ้ยเขาดับร้อนไหมเขามากับฝนนะครับดับร้อนได้
ตลอดเลยเนี่ยมาวันนี้ขนาดเรื่องใหม่แล้วก็ยังเอาฝนมาอีก
เออจริง
อุ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวขอเมาส์หน่อย
เออเออ
ฝนตกผมเดินไปดู พี่ครับเราต้องบวงสรวงเลิกกี่โมงครับ ประมาณเนี้ยประมาณ15 นาทีผมเดินออกไป เดี๋ยวผมขอแบบเปิดช่องเปิดฟ้าเปิดดินเนาะ ปุ๊บ แป๊บเดียว
หยุด
เนี่ยเดินเข้าไป5 นาทีไม่ถึง5 นาทีทีมงานวิ่งเข้ามา
ฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้ว
โอ้
แล้วก็แบบพูดกันแล้วก็เลยว่าอ๋อ
ยกมือไหว้ขอได้เลยเรา
ใช่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ เวลา
แอบไปปักตะไคร้มาหรือเปล่า
ประจวบ ไม่ได้ปัดอาคายแล้วก็แบบเหมือนเราก็ตั้งใจเนาะว่าเพิ่งออกจากวัดมาก็เลยแบบ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดฟ้าเปิดดินอะไรอย่างเงี้ยเปิดช่องเปิดทางให้ลูกและทีมงานของลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นผลเลยแล้วก็ไม่ร้อนด้วยวันนี้แบบแปลกมากเป็นครั้งแรกที่
อ่า ครับผม
บวงสรวงแล้วไม่
เพราะแดดมันไม่มา
แต่
ใช่
ด้วยแหละใช่
จะไม่มาด้วยเออ บรรยากาศเหมาะกับ The Boy Next World จริง
เอ้ยผมว่าเหมาะมากเลยเพราะว่า
เหมาะเหมาะครับเย็นเย็นกำลังดี
พี่เซอร์นัทก็เป็นแบบเป็นชื่อชั้นบรรยากาศเหมือนกัน
ๆ
ใช่ครับ
อ่าประมาณนี้เลยครับประมาณที่เรา
ส่วน
ประสบพบเจอเมื่อกี้เลย
ใช่ส่วนน้องผู้กันก็เป็นชื่อของผู้กัน
อ่า
ผู้กันครับ
ผู้กันก็น่ารักไง
เป็นน้องผู้กัน
ผู้กัน
กับบอสกับโนอึลเองช่วงหลังๆนี้ก็เริ่มแยกกันไปทำเรื่องของงานเพลง
ACC อ่าใช่ครับ
อ๋อครับผม
มางานเพลงของโนอึลก่อนดีกว่ายังไงครับยังไงสำหรับพี่บอยเขาแบบบอกว่าของเธอนี่คือเจ๋งมาก
เอาของเรื่องนั้นเลย
โอ้เลยเหรอ
ใช่
เขาเคยให้สัมภาษณ์พี่เขาบอกของเธอคือเจ๋งมากเจ๋งสุด
ดดกันเอ้ยกดดันเลยนะเนี่ย นะครับผมก็จริงๆก็จริงๆเพิ่งฮิต 1.5M ไปนะครับผมเมื่อเช้าเลยสำหรับเพลง
อืม
SOS ของ PS2 นะครับผมก็ปล่อยไปเมื่อเดือนที่แล้วครบ 1 เดือนแล้วก็เลยภายในปีนี้ก็คงมีผลงานเพลงอื่นๆนะครับผมของโนอึลที่ออกมาเรื่อยๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรวมถึงโปรเจกต์ที่แบบว่าอาจจะไป featuring กับท่านศิลปินท่านอื่นๆ
อ
หรือเปล่าที่กำลังจะอือกมานะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมก็แล้วก็ผลงานที่ทุกคนอาจจะได้เห็นแวบๆแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์บอยแบนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ม
อันนี้ก็ภายในปีนี้เหมือนกันครับผมแต่ว่ายังให้เดทไม่ได้เพราะว่าต้องรอเหมือนกันครับผมน่าจะมีผลงานทั้งซีรีส์แล้วก็บอยแบนด์มาให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนครับ
ๆจริงๆถามถึงบอยแบนด์นิดนึงทำไมคิดว่าจะต้องทำบอยแบนด์ไม่ได้ทำแบบว่าเป็นเพลงแบบว่าซิงเกิลเดี่ยวของเราไปเรื่อยๆเลย
คือ มันเป็นหนึ่งในความฝันของเราแล้วกันที่เราแบบอยากทำมาโดยตลอดแล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้ทำเขาได้รับคำเชิญมาแล้วกันก็เลยเหมือนแบบว่าโอเค ลองดูครับผมลองดูสักตั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนเป็นการรวมกลุ่มกันของคนที่มี passion แล้วก็มีความตั้งใจเดียวกันนะครับผมแบบว่ามีความฝันเดียวกันมารวมกันก็เลยแบบว่าเราจะพยายามไปด้วยกันลองดูสักตั้งหนึ่ง ครับผม
จริงยากไหมกว่าจะรวมตัวกันได้ของพวกเรา
ยากครับผมเพราะว่าต่างคนต่างมาจากคนละค่ายเลยอ่ะ
ใช่
ก็แบบยากมากๆแล้วก็ ยากตรงนี้นี่ที่แบบบางทีเราแบบไม่ได้สนิทกันตั้งแต่แรกอะไรบางคนเพิ่งรู้จักกันอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เริ่มเข้ากันเราต้อง blend เข้าหากันเราต้องแบบว่า สามัคคีกันการเข้า blocking การรับท่าอะไรแล้วเราเริ่มมาจาก basic ที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นอะเราทำยังไงให้มันออกมาได้ perfect และดูดีที่สุดพร้อมกันที่สุดใช่ครับ
มันก็ต้องทุ่มเทมากพอสมควรทั้งซีรีส์ทั้งโปรเจกต์นี้อีก
ใช่ครับผม ใช่เรียกได้ว่าทำงาน7 วันเลยก็คือซ้อม3 วันถ่ายทีที่4 วันอะไรอย่างงี้ครับผม
มาทางบอสบ้างชีวิตเลยของเราก็ต้องทำงานด้วยดี
ครับ ก็แต่เรื่อยๆครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีซิงเกิลที่2ปล่อยออกมาแล้วครับผมแต่ยังบอกวันไม่ได้แต่ว่าเพลงเนี่ยตัวเพลงเนี่ยเสร็จแล้วแหละใช่
อุ้ย
ซิงเกิลที่สองจะมายังไง
นี่ ก็เป็นเพลงรักแล้วกันครับ
อ่า
หวานๆโรแมนติก ใช่ครับผม
หวานเหมือนเราหรือเปล่า
หวานนะมันเป็นเพลงที่สามารถใช้จีบน้องผู้ได้เลยอ่ะเอ้
เฮ้ยมันจะเฮ้ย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 จีบอะไรบ้าบอนะ
ย จริงจริงจริงครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผมใช่ก็โปรเจกต์เพลงก็มีประมาณเท่านี้ในปีนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ของน้องอื่นนี่คือโปรเจกต์ที่กลุ่มบอยแบนด์นี่จะได้เห็นภายในปีนี้ด้วยหรือเปล่า
ภายในปีนี้ครับผมเหมือนกัน
ใกล้เลยครับประมาณสัก
ใช่ครับ อ่า คิดว่าใกล้ๆซีรีส์เลยครับผมใช่
พร้อมๆกันเลยอาจจะ launch ไปพร้อมๆกัน
ครับผม
แล้วแบ่ง part ยังไงน้องอื่น
ก็จริงๆผมเคยดูการ์ตูนอยู่เรื่องหนึ่งนะที่หัวเหลืองๆนะครับที่มันใช้คาถาแย่งเอาพลังอะครับ
<laughs>
พูดไปงั้นแหละจริงๆผมทำไม่ได้ครับผม <laughs> ก็ทำได้แค่แบบว่า balance เวลาให้ดีครับผมอาจจะแบบว่าเหนื่อยหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกความเหนื่อยทุกความตั้งใจมันมี ผลลัพธ์ที่มัน pay เรากลับมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเราเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น part ของการเป็นนักแสดงเป็น part ของการเป็น ศิลปินไม่ว่ายังไงเราก็จะเต็มที่กับทุกๆโอกาสที่เราได้รับครับผมใช่
พี่บอส
ครับ
ของพี่บอสยังไง
ของผมใช่ไหมในการ
แต่เราก็คล้ายๆกับเขาเหมือนกันทั้งงานซีรีส์ทั้งงานเพลง
คล้ายๆกันใช่จริงๆผมจะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งด้วยที่ยังไม่ได้ปิดกล้องซึ่งอาจจะทับซ้อนกัน เหลื่อมๆนิดๆหน่อยๆด้วยครับผมก็เหมือนกันครับ เราก็ต้องแบ่งเวลาเนาะกับหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมานะก็จะเต็มที่ครับผมในทั้งการแสดงหรือไม่ว่าเป็นศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเต็มที่มากๆแล้วก็จะตั้งใจสร้างผลงานที่ดีแล้วก็มีคุณภาพให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกัน ไปเรื่อยๆนะครับ
แต่แฟนคลับก็อยากเห็นเราสองคนมาทำเพลงด้วยกันเหมือนกันนะ
ไอ้เรื่องเนี้ยพวกเราคุยกันอยู่วันนี้ก็คุยกันอยู่ว่าเอออยากทำเพลงแต่ว่าด้วยสไตล์ของเราอะเราหาสไตล์ตรงกลางที่อยากจะทำด้วยกันมันต้องแบบเป็นสไตล์แบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบต้องมาคิดกันดีๆเพราะว่าถ้า
ใช่ ด้วยความที่
อืม
อย่างบอสอย่างเงี้ยบอสก็จะเป็นแบบหวานเป็นหนุ่มโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยส่วนผมก็จะแบบไปฮิปฮอปไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าค่อนข้างจะแบบ
เมโลดีอะ เป็นแรปอะไรเงี้ย
ต่างกันนิดนึงเราก็เลยต้อง blend เข้าหากันว่าจุดตรงกลางถ้าเราทำเพลงร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนแต่ว่าเราคุยอยู่ตลอดครับผมยังไงก็น่าจะมีแน่นอนครับผม
ใช่ ใช่แล้วครับ
อยากเริ่มต้นที่เพลงซีรีส์ประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก่อนไหม
อาอันนี
เราจะได้ฟังกันไหมแล้วเพลงประกอบซีรีส์
้ <chuckles> แน่แน่นอนครับผมได้ฟังเพลงประกอบซีรีส์ครับผมแต่บอกได้ไหมเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้ดีกว่าอา
ใช่ครับ
แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
<chuckles>
ครับ
แสดงว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่สำหรับเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เราต้องคน
คิดว่า เก็บเป็นความลับดีกว่า
อืมเก็บไว้เป็นความลับดีกว่า
ครับผม
โอเคฝากซีรีส์เรื่องนี้กันครับ
ได้ครับผม ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ The Boy Next World คนละกาลเวลานะครับผมสามารถรับชมได้ที่ช่องอมรินทร์ทีวี
คนละกาลเวลาครับผม
HD ช่อง 34 นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็รับชมย้อนหลังได้ที่นี่ที่เดียวเลยครับคือ iQIYI หรือเว็บ iq.com นั่นเองครับ
นี่ใช่แล้วครับแล้วก็ฝากติดตามความเคลื่อนไหวพวกเรานะครับได้ที่ทุกช่องทางของ Me My Official ได้เลยนะคร
มี My Y Official ครับผมัใช่ครับฝากด้วยนะครับ
บ ฝากพี่สลัดกับน้องผู้กันด้วยนะคร
ครัับ
บ